ย่าชื่อมาลีปีนี้อายุหกสิบสองปีแล้วสามีของ ย่าจากไปเกือบสิบปีทิ้งให้ย่าอยู่ตัวคน เดียวในบ้านไม้ชั้นเดียวเก่าๆซึ่งตั้ง อยู่ในซอยเล็กๆเข้าไปในย่านชานเมืองของ กรุงเทพย่ามีลูกชายคนเดียวชื่อคมหลังจาก เรียนจบมหาวิทยาลัยมันก็ทำงานตั้งล็อกรา ในเมืองแต่งงานมีครอบครัวลูกสะใภ้ของย่า ชื่อแพรเป็นผู้หญิงสวยเก่งพูดจาฉะฉานและมี ความมั่นใจในตัวเองสูงมากวันที่คมพาแพรมา แนะนำให้รู้จักครั้งแรกย่าก็สัมผัสได้ถึง สายตาที่ไม่เป็นมิตรของหล่อนที่มองมาตั้งแต่หัวจนเท้าแต่เพราะลูกชายของย่ารักหล่อน ย่าจึงพยายามนอบน้อมถ่อมตนหวังเพียงให้ ครอบครัวอยู่กันอย่างสงสุขในวันแต่งงาน ย่ายื่นซองนานาซองหนึ่งใส่มือลูกชายเป็น เงินเก็บทั้งชีวิตจากการขายผักขายขนมถ้วย และน้ำพริกต่างๆในตลาดยาบอกลูกว่าแม่ไม่มีอะไรจะให้มากนะลูกขอแค่ให้ลูกสร้าง ครอบครัวที่มีความสุขได้แค่นั้นแม่ก็พอใจ แล้วคมซึ้งใจกอดแม่ไว้แน่นส่วนแพรแค่ เหลือบตามองซองเงินแล้วก็เบือนหน้าหนีไป ไม่พูดอะไรสักคำย่าก็ไม่ได้ว่าอะไรคิดใน ใจว่าหล่อนคงยังไม่ชินกับความรักแบบบ้านๆของคนแก่อย่างย่าหลังจากวันแต่งงานย่าไม่ ค่อยได้ไปบ้านลูกชายบ่อยนักกลัวว่าจะไป รบกวนชีวิตคู่ของพวกเขาเวลาคิดถึงหลาน ชายย่าก็จะนั่งรถโดยสารประจำทางเป็น ชั่วโมงเพื่อขึ้นไปหาพร้อมกับหิ้วผักปลอด สารพิษที่ปลูกเองขนมถ้วยบ้างหรือน้ำพริก สองถึงสาม กระปุกแพทจะต้อนรับย่าด้วยท่าที สุภาพพอเป็นพิธีแต่ก็ซ่อนความรำคาญไว้ไม่ มิดครั้งหนึ่งเมื่อเห็นย่าเอาของพื้นบ้าน ไปให้หล่อนเคยพูดว่าคุณแม่ไม่ต้องลำบาก เอาของพวกนี้มาหรอกค่ะที่บ้านไม่ค่อยมี ใครทานที่บ้านเราทานแต่อาหารเกษตรอินทรีย์ ไม่ได้ทานของที่ขายตามตลาดนะคะครั้ง นั้นย่าก็ได้แต่ยิ้มเจื้อนๆไม่ได้ตอบโต้ อะไรบอกกับตัวเองว่าคนแต่ละรุ่นก็มีวิถี ชีวิตต่างกันไปเราต้องอดทนและปรับตัวแต่ ยิ่งนานวันความเย็นชาของลูกสะใภ้ก็ยิ่ง ชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่ย่าไปเยี่ยมก็ เหมือนไปสร้างความเดือดร้อนให้หล่อนพอย่า ทำอาหารให้ก็หาว่ากลิ่นแบบบ้านนอกพอย่า ล้างจานก็บอกว่าคุณแม่อายุมากแล้วพักผ่อน เธอเดี๋ยวลูกจัดการเองแต่ที่พูดเช่นนั้น ก็เพราะไม่อยากให้ย่าแตะต้องอะไรในบ้าน เลยแล้ววันหนึ่งบ้านของย่าก็ถูกเวนคืนเพื่อ สร้างถนนบ้านที่ย่าผูกพันมาทั้งชีวิตไม่มีอีกต่อไปย่าเก็บข้าวของด้วยใจที่ห่อ เหี่ยวขึ้นไปบ้านของคมพร้อมกับเสื้อผ้าไม่ กี่ชุดและเอกสารสำคัญตั้งใจจะขออาศัยอยู่ ชั่วคราวเพื่อรอหาที่อยู่ใหม่ก่อนไปย่า ได้โทรบอกคมแล้วมันพูดว่าแม่ขึ้นมาเถอะ ครับเดี๋ยวผมจัดการเองย่าจึงสบายใจคนทุก สิ่งที่เหลืออยู่ในชีวิตขึ้นไปหาลูกชาย แพรเป็นคนเปิดประตูให้สีหน้าของหล่อนบูด บึ้งอย่างเห็นได้ชัดหล่อนมองกระเป๋าเดิน ทางเก่าๆของย่าแล้วเหลือบไปมองสามีพูด ด้วยน้ำเสียงเรียบๆคุณแม่จะมาเที่ยวสัก กี่วันคะหรือว่าจะมาอยู่ด้วยเลยย่ายังไม่ ทันได้ตอบผมก็พูดแทรกขึ้นมาแม่จะมาอยู่ กับเราสักพักน่าจะบ้านที่นู่นโดนเวนคืน แล้วเราว่าจะให้แม่พักที่ห้องเก็บของเล็ก หาไปก่อนแพทย์ถอนหายใจออกมาเบาๆอย่างไม่ ปิดบังความไม่เต็มใจย่ารู้สึกเกรงใจแต่ก็ ทำได้เพียงยิ้มกลบเกลื่อนย่าอยู่ที่ไหนก็ได้ลูกขอแค่มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้วหลาย สัปดาห์ต่อมาสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียด ขึ้นแพรแสดงความหงุดหงิดอย่างชัดเจนพอย่า ทำกับข้าวเธอก็บอกว่าที่บ้านไม่มีใครกิน รสเค็มแบบคนสมัยก่อนพอย่าทำความสะอาดก็ โดนว่าทำเลอะเทอะไม่ถูกที่ถูกทางวันหนึ่ง ย่าลืมปิดเตาแก๊สหล่อนก็เหลือบมองอย่าง ตำหนิและพูดว่าคุณแม่อายุมากแล้วอยู่ต่าง จังหวัดเคยชินแบบเก่าๆพอมาอยู่ในเมืองก็ ต้องระวังหน่อยนะคะไม่งั้นบ้านจะไฟไหม้เอา ได้แต่หยดน้ำสุดท้ายที่ทำให้แก้วร้าวก็ คือบ่ายวันนั้นหลังจากที่ย่าเพทำแก้วน้ำ เนื้อดีราคาแพงที่แพรเพิ่งซื้อมาแตกอย่า รีบเอ่ยปากขอโทษขณะที่ก้มลงเก็บเศษแก้วก็ ได้ยินเสียงเย็นเยียบของหล่อนดังมาจาก ข้างหลังจนก็อยู่เงียบๆไปสิอาศัยบ้านเขา อยู่แล้วยังจะมาทำของแตกเสียหายอีกคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของแม่หรือไงย่ายืนตัวแข็ง ทื่อมือที่กำลังเก็บเศษแก้วเล็กๆสั่น ระลิกคมซึ่งอยู่ชะไม้โทนอหนูบนไม่ได้ยินอะไรเลย ย่าพยายามเงยหน้ามองแพรหวังจะเห็นแวว สำนึกผิดในดวงตาของหล่อนบ้างแต่กลับเห็น เพียงความเย็นชาที่น่ากลัวอย่าไม่ตอบอะไร ได้แต่หันหลังกลับเข้าห้องอย่างเงียบๆปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้มคืนนั้นย่านอนไม่ หลับย่านั่งรื้อค้นกองเอกสารในกระเป๋า เดินทางเก่าๆและหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่ เหลืองกรอบตามกาลเวลาออกมาโดยไม่ตั้งใจ กระดาษแผ่นนั้นคือโฉนดที่ดินที่ย่าตั้งใจ จะให้คมก่อนวันแต่งงานแต่สุดท้ายก็เก็บ ไว้มันคือแล้วที่นี่ไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะคะย่า พยายามข่มใจพูดเสียงเบาแม่แค่ต้มข้าวต้ม ให้เจ้าติ่นกินนะลูกวันนี้ฝนตกกลัวว่าถ้า ให้กินขนมปังท้องจะเย็นหล่อนหัวเราะเยาะ แม้มีการพูดเรื่องโภชนะ ด้วยคุณแม่ดูตัวเองสิคะลำบากมาทั้งชีวิต ตอนนี้ยังจะมาสั่งสอนใครอีกอย่ายืนนิ่งใน ใจรู้ดีว่าแพรยิ่งดูถูกย่ามากขึ้นทุกวัน เพราะย่าไม่มีเงินไม่มีหน้ามีตาในสังคม ไม่มีอะไรที่จะทำให้หล่อนนับถือได้ย่า กลับเข้าห้องเอาโฉนดที่ดินฉบับถ่ายเอกสาร ใส่ซองจดหมายอย่างดีพร้อมกับเขียนจดหมาย สั้นๆแนบไปด้วยย่ายังไม่อยากเปิดเผยมัน ในตอนนี้ย่าอยากให้หล่อนได้เข้าใจและ สำนึกด้วยตัวเองก่อนที่ย่าจะถูกบังคับให้ ต้องสั่งสอนบทเรียนแก่หล่อนเช้ามืดวันต่อ มาขณะที่ทุกคนในบ้านยังไม่ตื่นย่าก็เก็บ ข้าวของของตัวเองย่าไม่ร้องให้รู้สึก เพียงว่าหัวใจมันเย็นเชือดราวกับก้อนหิน ก่อนจะออกจากบ้านย่าวางซองจดหมายนั้นไว้บน โต๊ะในห้องนั่งเล่นพร้อมกับกระดาษโน้ตที่ เขียนด้วยลายมือแพรแม่ฝากของสิ่งนี้ไว้ ถ้าลูกพอจะมีเวลาอ่านและทำความเข้าใจก็ขอ ให้อ่านให้จบก่อนจะตัดสินแม่ยาออกจากบ้าน ไปขึ้นรถโดยสารประจำทางกลับไปยังย่านห้อง เช่าเก่าๆแถวคลองเตยา รู้จักกับเจ้าของบ้านเช่าใจดีคนหนึ่งที่ ยอมให้ย่าเช่าห้องอยู่ชั่วคราวในราคาถูก ย่าไม่อยากเป็นภาระของใครอีกแล้วย่า ต้องการเพียงมุมเล็กๆให้ได้อาศัยให้ได้ คิดทบทวนและที่สำคัญที่สุดคือให้ได้มอง ย้อนกลับไปในชีวิตที่เผลอวางความไว้ใจไว้ ผิดที่ผิด เย็นวันนั้นย่าได้รับโทรศัพท์จากคมเสียง ของมันร้อนรนแม่ไปไหนครับผมอ่านจดหมายที่ แม่ทิ้งไว้แล้วแม่ครับกลับมาเถอะนะครับผม ขอร้องย่านิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถาม เสียงเบาลูกอ่านถึงไหนแล้วแพรเขากำลังคุก เขาขอโทษแม่อยู่ครับแม่เขาไม่เคยรู้มา ก่อนเลยว่าแม่เคยเสียงของคมขาดห่วงไปแม่ ครับผมขอโทษย่ามองออกไปนอกหน้าต่างหยาดฝน โปรยปลายลงบนหลังคาสังกะสีอย่างสม่ำเสมอย่าไม่รู้สึกสะใจมีแต่ความเศร้าถ้าคนเรา ต้องรอให้เห็นคุณค่าของกระดาษแผ่นหนึ่งถึง จะเห็นคุณค่าของคนคนหนึ่งได้ความรู้สึกที่ ผ่านมาทั้งหมดมันคงไม่มีความหมายอะไรเลย บทสนทนาทางโทรศัพท์กับคมจบลงด้วยเสียง สะอื้นให้ยามมองหน้าจอโทรศัพท์ที่มืดลง อย่างเงียบงันรู้สึกว่างเปล่าในใจอย่าง น่าประหลาดยาไม่เคยคาดคิดว่ากระดาษที่ เก็บรักษามาเกือบสิบปีจะเป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้คนยอมก้มหัวให้และก็ไม่เคยคาดคิด เช่นกันว่าลูกชายที่เลี้ยงมากับมือจะต้อง แรงกระแทกเช่นนี้เพื่อที่จะได้ตระหนักถึง คุณค่าของแม่ที่อยู่กับเขามานานหลายปีคืน นั้นย่าไม่ได้กลับไปอย่านั่งอยู่ในห้อง เช่าเก่าๆข้างโต๊ะไม้ที่ใกล้จะพังมองแสง ไฟสีเหลืองขุ่นที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เสียงรถราข้างนอกยังคงดังจอแจแต่ในใจของ ย่ากลับสงบนิ่งอย่างประหลาด บางทีอาจเป็นเพราะย่าโอนอ่อนผ่อนตามมา มากเกินไปจนคนอื่นมองว่านั่นคือหน้าที่ คือสิ่งที่ย่าต้องทำย่าถามตัวเองว่าที่ ผ่านมาการเชื่อมั่นในการเสียสละโดยไม่มี เงื่อนไขของย่ามันผิดหรือเปล่าเช้าวัน รุ่งขึ้นขณะที่ย่าเพิ่งกล้าออกจากห้อง เช่าเพื่อไปซื้อของกินก็เห็นคมยืนอยู่ตรง นั้นเขายังสวมเสื้อเชิ้ตทำงานแต่เสื้อผ้า กลับหยับอยู่ยี่ใบหน้าซูบตอบดวงตาแดงก่ำ ราวกับไม่ได้นอนมาทั้งคืนเขาเดินเข้ามา ใกล้มือที่ถือถุงข้าวต้มสั่นเท้าพูดเสียง ค่อยเหมือนเด็กทำผิดแม่ทานอะไรหรือยัง ครับผมซื้อข้าวต้มปลาที่แม่ชอบมาให้ย่า ยังไม่ได้รับถุงข้าวต้มทันทีย่ามองคมอยู่ นานแล้วถามคำถามที่เก็บไว้ในใจมาหลายปี ทำไมลูกไม่พูดอะไรเลยตอนที่มีลูกบอกว่า แม่จนก็ให้อยู่เงียบๆไปคมก้มหน้าลงต่ำเสียงแหบพร่าผมผมผิดไปแล้วครับแม่ผมรู้ ว่าผมควรจะปกป้องแม่แต่ผมกลัวมีโกรธผม คิดว่าแม่ชินกับการอดทนแล้วผมมันเห็นแก่ ตัวผมมันขี้ขลาดเกินไปย่าพยักหน้าไม่ได้ ตำหนิและไม่ได้ปลอบใจย่ารู้ว่าบางครั้งคน เราไม่ได้ทำชั่วเพราะจิตใจชั่วร้ายแต่ เพราะพวกเขาไม่เห็นผลที่จะตามมาจึงได้แต่ ปล่อยปละเลยแต่เมื่อใดที่พวกเขาได้เห็น ผลลัพธ์แล้วราคาที่ต้องจ่ายก็คือความรู้สึกผิดไปชั่วชีวิตคมนั่งลงข้างๆย่าหยิบ สำเนาโฉนดที่ดินกับจดหมายที่ย่าทิ้ง ไว้ออกมาจากกระเป๋าเสื้อเขาบอกว่าเมื่อ คืนแพรร้องให้ทั้งคืนหลอนได้อ่านทุกตัว อักษรในจดหมายทุกรายละเอียดเกี่ยวกับวัน ที่ย่าต้องหาบเร่ขายของในตลาดออดมื้อกิน มื้อเพื่อเก็บเงินให้คมซื้อบ้านหลังนี้ ได้ในจดหมายย่ายังเล่าถึงตอนที่คมยังเป็นที่ทุกครั้งเห็นย่าก็จะวิ่งตอดแตกเข้า มากอดขาแน่นพุดขึ้นมาในความคิดย่าทิ้ง หลานไม่ลงเขาเป็นคนเดียวในบ้านหลังนั้น ที่วิ่งเข้าหาย่าเสมอโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ ว่าย่าจะจนจะแก่หรือจะบ้านนอกแค่ไหนก็ตาม ปกป่ายวันนั้นย่าจึงกลับบ้านเพรยืนรออยู่ หน้าประตูดวงตาทั้งสองข้างบวมแดงมือขยำชายเสื้อแน่นพอเห็นย่าเธอวิ่งเข้ามาจับ มือย่าแล้วร้องไห้โฮเหมือนเด็กๆแม่ขนู ขอโทษหนูผิดไปแล้วขนูไม่เคยรู้ไม่เคย คิดเลยว่าแม่จะทำเพื่อพวกเรามากขนาดนี้ แม่อภัยให้หนูได้ไหมขยานิ่งเงียบไม่ได้ ดาทอและไม่ได้สะบัดมือเธอออกย่าเพียงแค่ นั่งลงบนเก้าอี้หยิบกล่องไม้เก่าๆที่ย่า เก็บรักษาไว้อย่างดีออกมาในนั้นมีใบเสร็จ คามัดจำบ้านใบแรกมีรูปถ่ายวันที่คมรับ ปริญญาที่ย่าแอบถ่ายไว้และมีจดหมายลายมือที่สามีเขียนไว้ก่อนเสียชีวิตสั่งเสีย ให้ย่าดูแลเจ้าคมให้ได้ดีไม่ให้น้อยหน้า ใครในเมืองนี้อย่ายื่นของทั้งหมดให้แพร เธอนั่งนิ่งมองดูของแต่ละชิ้นน้ำตาไหลไม่ หยุดตอนนั้นย่าไม่รู้สึกโกรธแล้วมีเพียง คำถามเดียวในใจถ้าเมื่อวานย่าไม่ได้ทิ้ง กระดาษแผ่นนั้นไว้วันนี้แพรจะคุกเข่าขอโทษย่าหรือไม่ย่าคิดว่าย่าให้อภัยแล้ว จริงๆนะในวินาทีที่แพรคุกเข่าลงสายตาที่ เต็มไปด้วยความสำนึกผิดนั้นย่าเชื่อว่า หล่อนได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างแล้ว แต่การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าต้องลืม เลือนคำพูดเปรียบเสมือนมีดที่ทิ่มแทงหัวใจแม้จะดึงออกแล้วก็ยังทิ้งรอยแผลเป็นไว้ หลังจากวันนั้นแพร่เปลี่ยนแปลงไปอย่าง เห็นได้ชัดหล่อนตื่นแต่เช้ามาช่วยย่า เตรียมอาหารเช้าบางครั้งก็อาสาไปตลาดกับ ย่าด้วยตัวเองเพื่อเรียนรู้วิธีทำอาหาร พื้นบ้านอย่างแกงส้มหรือปลาทูต้มเค็มย่า ไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงที่เคยเบ้ปากดูถูกว่าย่าบ้านนอกวันนี้จะมาตั้งใจเรียนรู้ ทุกขั้นตอนตั้งแต่การซาวข้าวไปจนถึงการ เด็ดผักเย็นวันหนึ่งขณะที่คมยังไม่กลับแพร นำกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งมาให้ย่าที่ห้อง หล่อนพูดเบาๆหนูรู้ว่าที่ผ่านมาแม่ยังใช้ โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่หนูซื้อโทรศัพท์มือ ถือเครื่องใหม่ที่ใช้งานได้หลายอย่างนี้ ให้แม่นะคะแม่อย่าคิดว่าเป็นการไถ่โทษนะ คะแต่มันคือความจริงใจของหนูหนูหวังว่า แม่จะรับไว้นะคะอย่ายิ้มบางๆย่าไม่ได้ให้ ความสำคัญกับวัตถุแต่อย่ารับรู้ได้ถึงความ เปลี่ยนแปลงในใจของแพรยามองหน้าหล่อนแล้ว พยักหน้าพูดประโยคเรียบง่ายแม่รับไว้ไม่ใช่เพราะโทรศัพท์แต่เพราะแม่เห็นว่าลูก ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆตั้งแต่วันนั้นบรรยากาศในบ้านก็ผ่อนคลายขึ้น มากเจ้าตินยิ้มมากขึ้นทั้งบ้านนั่งกิน ข้าวด้วยกันพูดคุยกันอย่างสนุกสนานไม่ เงียบเหงาเหมือนแต่ก่อนแต่ในใจของย่าก็ ยังคงมีความกังวลอยู่ลึกๆย่ารู้ว่าการ เปลี่ยนแปลงภายนอกนั้นเป็นเรื่องง่ายแต่ การเปลี่ยนใจคนนั้นต้องใช้เวลามากกว่า นั้นตกบ่ายวันหนึ่งขณะที่ย่ากำลังพับผ้าก็ ได้ยินเสียงแพรคุยโทรศัพท์แว่วมาจากชั้น บนเสียงของหล่อนเบาแต่ชัดเจนไม่ต้องห่วง หนูรู้ว่าต้องทำยังไงแม่สามีไม่ใช่ปัญหา อีกต่อไปแล้วแค่รอเวลาที่เหมาะสมย่าชัก งักหัวใจเต้นรัวย่ายืนแนบตัวกับกำแพง พยายามตั้งใจฟังแต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดัง ใกล้เข้ามาแล้วเงียบไปคืนนั้นย่านอนไม่ หลับคิดถึงประโยคที่ได้ยินวนไปวนมาเป็น ย่าที่หูแว่วไปเองหรือว่าจิตใจคนเรามัน ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างที่คิดหนึ่ง สัปดาห์ต่อมาคมมาแจ้งข่าวกับย่าว่าบริษัท จะเปิดสาขาที่เชียงใหม่และเขาได้รับการ เสนอชื่อให้ไปเป็นหัวหน้าสาขาโดยมีเงื่อนไขว่าต้องย้ายไปอยู่ที่นั่นอย่างน้อยสอง ปีคมบอกว่าตัดสินใจรับข้อเสนอนี้แล้วย่า ประหลาดใจจึงถามว่าแล้วบ้านหลังนี้ล่ะผม ยิ้มแล้วหันไปทางแพรเราว่าจะประกาศขายนะ ครับส่วนแม่ก็กลับไปอยู่บ้านลุงบุญที่ ต่างจังหวัดไปก่อนพอผมลงตัวเมื่อไหร่จะ รีบรับแม่ไปอยู่ด้วยที่เชียงใหม่ครับย่า ยืนนิ่งกลับไปอยู่บ้านลุงบุญนั่นคือบ้าน หลังคาสังกะสีเล็กๆที่เมื่อหลายปีก่อนน้ำ เคยท่วมสูงถึงเตียงนอนลุงบุญต้องใช้เสา ไม้เก่าๆค้ำยันไว้ย่าเคยบอกกับคมอย่างชัดเจนว่าย่าไม่อยากกลับไปอยู่ที่นั่นอีก แล้วย่าแก่แล้วบ้านนอกน้ำท่วมการเดินทาง ก็ลำบากอันตรายมองลึกเข้าไปในดวงตาของคม บ้านหลังนี้แม่ยกให้ลูกเป็นคนดูแลแต่ตอน นี้ลูกจะขายมันแล้วไล่แม่กลับบ้านนอก อย่างนั้นหรอลูกคงมีท่าทีอึดอัดไม่ใช่ไล่ ครับแม่แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองแม่เข้าใจ ผมหน่อยนะผมกับแพรต้องไปตั้งตัวที่ เชียงใหม่ยังพาแม่ไปด้วยตอนนี้ไม่ได้บ้าน พวกเธออยู่ที่ไหนไม่มีใครตอบอย่าหยิบ สำเนาเอกสารอีกฉบับที่มีตราประทับสีแดง ออกมานี่คือเอกสารแก้ไขทางกฎหมายที่แม่ เพิ่งส่งไปที่สำนักงานที่ดินแม่ขอยกเลิก สิทธิในการครอบครองที่ดินที่แม่เคยมอบ ให้คมอย่างเป็นทางการบ้านหลังนี้ยังคง เป็นทรัพย์สินของแม่ยังไม่ได้โอนให้ใคร อย่างสมบูรณ์แม่แค่อยากจะบอกให้พวกเธอรู้ ไว้แม่ไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรแต่แม่ ต้องการให้คนในบ้านมีคุณธรรมทั้งสองคนยืน นิ่งราวกับถูกสาปแพร่ยืนนิ่งตัวแข็งอยู่ หน้าเอกสารที่มีตราประทับสีแดงฉานซึ่ง ย่าเพิ่งวางลงบนโต๊ะสายตาของหลอดในตอน นั้นไม่ใช่ความประหลาดใจหรือความสำนึกผิด อีกต่อไปแต่เป็นส่วนผสมระหว่างความตื่น ตระหนกความโกรธแค้นและการคิดคำนวณส่วนคม ยังคงนั่งนิ่งราวกับก้อนหินสองมือประสาน กันแน่นสายตาจับจ้องอยู่ที่พื้นกระเบื้อง ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาย่าถอนหายใจแล้วหัน หลังเดินกลับเข้าห้องก่อนจะปิดประตูอยาก พูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่ เด็ดขาดแม่ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วจากนี้ไป บ้านหลังนี้เป็นของแม่ใครอยากจะไปไหนก็ไป แม่ไม่ห้ามแต่ก็อย่ามาแตะต้องสิทธิ์ของแม่ อีกบานประตูห้องปิดลงท่ามกลางความเงียบ ย่าพิงหลังกับประตูหลับตาลงพยายามกั้นน้ำ ตาที่กำลังจะไหลออกมาย่าไม่อยากให้ลูกชาย เห็นว่าย่าร้องไห้และก็ไม่อยากให้ใครคิด ว่าย่าทำเช่นนี้เพื่อเป็นการแก้แค้นย่า เพียงแค่ต้องการปกป้องศักดิ์ศรีสุดท้าย ที่เหลืออยู่ของคนเป็นแม่แต่ย่าไม่คาดคิด เลยว่าการกระทำนั้นจะทำให้แพรเผยทาตูดแท้ ออกมาเร็วกว่าที่คิดตกสองวันต่อมาขณะที่ ย่ากำลังตากผ้าอยู่หน้าบ้านก็มีคนมาเคาะ ประตูเป็นผู้หญิงสาวแต่งตัวดีมือถือแฟ้ม เอกสารเธอแนะนำตัวเองว่าเป็นพนักงานจาก สำนักงานกฎหมายซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทททสสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งเธอบอกว่าแพน ขายบ้านหลังนี้ในราคาพิเศษและพวกเขา ต้องการมาพูดคุยเพื่อตกลงเรื่องการวางมัดจำย่าตกตาลึงจนขนลุกไปทั้งตัวย่าถามกลับ ไปคุณบอกว่าใครให้ข้อมูลนี้มานะคะเธอตอบ โดยไม่ลังเลคุณแพ้ค่ะเธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านแค่กำลังรอให้ทางสำนักงานที่ดิน ยืนยันเอกสารบางอย่างยอยหัวเราะอย่างเย็นชา ในใจปั่นป่วนไปหมดที่แท้ความสำนึกผิดก็ เป็นแค่การแสดงที่แท้แม้กระทั่งหลังจาก ที่ย่าถอนสิทธิการครอบครองไปแล้วแพรก็ ยังเชื่อว่าตัวเองจะสามารถควบคุมทุกอย่าง ได้หลังจากส่งแขกที่ไม่ได้รับเชิญกลับไป แล้วย่าก็เรียกลงมาเขาก้าวเข้ามาด้วยสีหน้ากังวลย่าไม่พูดอะไรมากเพียงแค่ยื่น นำบัตรของพนักงานบริษัททอสังหาร ริมทรัพย์ให้เขาลูกอธิบายอธิบายมาสิย่า พูดพลางจองลึกเข้าไปในดวงตาของเขาราวกับ จะมองให้ทะลุถึงจิตสำนึกข้างในคมกลืนน้ำ ลายอีกใหญ่พูดตะกุกตะกักแม่ครับเรื่องนี้ ผมไม่รู้เรื่องเลยคงคงเป็นแพรเข้าใจผิด เข้าใจผิดหรือย่าเน้นเสียงเข้าใจผิดถึง ขนาดเรียกคนมาดูบ้านที่แม่กำลังอยู่เนี่ย นะเข้าใจผิดถึงขนาดบอกคนอื่นว่าเป็นเจ้าของบ้านเข้าใจผิดถึงขนาดคิดจะขายบ้านโดย ไม่ถามแม่สักคำเนี่ยนะคมถอยหลังไปครึ่ง ก้าวพูดอย่างติดขัดเดี๋ยวผมไปถามเขาอีกที ครับผมสาบานได้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่อง นี้ย่าพยักหน้าแม่จะให้โอกาสลูกอีกครั้ง นะคมแต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นวัน นั้นย่าขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ทำกับข้าว ไม่พูดคุยกับใครย่าต้องการความสงบเพื่อ คิดทบทวนตอนค่ำแพรมาเคาะประตูห้องย่าไม่ ตอบสักพักย่าก็ได้ยินเสียงหล่อนพูดรอด ช่องประตูเข้ามาแม่คะขอหนูคุยด้วยสักคำ ได้ไหมคะย่าเปิดประตูออกไปมองหล่อนอย่าง เงียบเงียบแพรก้าวเข้ามาใบหน้าไม่มีแววสำนึก ผิดอีกต่อไปมีแต่การแก้ตัวอย่างโจ่งแจ้ง หล่อนนั่งลงประสานมือเข้าด้วยกันพูดด้วย น้ำเสียงนุ่มนวลแต่ซ่อนเจตนาไว้ไม่มิดแม่ คะหนูรู้ว่าแม่โกรธแต่แม่เคยคิดถึงใจหนู บ้างมะคะแม่ลองคิดในมุมของหนูสิคะที่ ต้องมาอยู่ในบ้านแคบๆกับคนที่ไม่ใช่รุ่น เดียวกันไม่ได้มีวิถีชีวิตแบบเดียวกันแม่ เป็นแม่ของพี่คมแต่แม่ไม่ใช่แม่ของหนูนี่ ขยาพูดขัดขึ้นเสียงทุ้มต่ำเธอไม่ต้อง เรียกฉันว่าแม่ก็ได้ถ้ารู้สึกอึดอัดฉันก็ ไม่ต้องการให้เธอมาสงสารแต่เธอต้องให้ เกียรติกันและอย่าเอาเหตุผลจอมปลอมมาแก้ ตัวให้กับการที่แอบไปติดต่อขายบ้านหลัง นี้แพรไม่สามารถเก็บอาการส่งหบได้อีกต่อ ไปหลอดลุกขึ้นพรวดเสียงสูงขึ้นทันทีแล้ว แม่ต้องการอะไรคะจะไล่หนูกับสามีออกจาก บ้านหรือคะบ้านหลังนี้แม่ก็ยกให้พี่คม แล้วไม่ใช่หรอกคะแม่จะมาเอาคืนไปแล้วได้ อะไรขึ้นมาก็แค่ยืดเวลาความอึดอัดออกไป เท่านั้นอย่าลุกขึ้นยืนพูดช้าๆชัดๆทีละคำ เธอเข้าใจผิดแล้วบ้านหลังนี้ฉันไม่ได้เอา คืนมาเพื่อเก็บไว้เป็นของตัวเองฉันเอาคืน มาเพื่อเตือนให้พวกเธอทั้งสองคนได้รู้ว่า ใครกันที่เป็นคนหลั่งเลือดหลั่งน้ำตา เพื่อให้มันมีขึ้นมันได้ฉันจะไม่ไล่ใคร เปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อตกต่ำถึงที่สุดยาก็ จะทำให้พวกเขาได้เห็นว่าจุดที่ต่ำที่สุด นั้นมันลึกเพียงใดสามวันหลังจากที่คมได้ อ่านจดหมายของพ่อบรรยากาศในบ้านก็เงียบ สงบเวน้อยลงไม่ค่อยจับโทรศัพท์และทุก ครั้งที่เห็นหน้าย่าก็จะแอบปาดน้ำตาย่า ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมอีกในบางครั้งความ สำนึกผิดก็ต้องการความเงียบและความเข้า โอ้เข้าใจมากกว่าการประณาม ทั่วความสงบสุขนั้นคงอยู่ได้เพียงสี่วัน เท่านั้นเย็นวันนั้นเมื่อคมกลับจากทำงาน ก็พบว่าแพรนั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่นเรียบร้อยแล้วหลอนแต่งกายอย่างพิถีพิถันทา ลิปสติกสีแดงสดสองมือวางบนตักท่าทางไม่มี แววสำนึกผิดเหมือนวันที่คุกเข่าขอขมาอีก ต่อไปสายตาที่มองมาทางย่าไม่ได้หลบ เลี่ยงแต่กลับเต็มไปด้วยการสำรวจและท้าทายย่ายังคงนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม อย่างใจเย็นรินน้ำช้าแพรมองหน้าคมสลับกับ มองย่าแล้วเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ราวกับกำลังเจาะธุรกิจหนูมาเพื่อเจาะข้าอย่าง ไงหนูก็เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของ พี่คมเจ้าตินก็เป็นหลานแท้ๆของแม่ถ้าแม่ รักหลานจริงหนูคิดว่าเราควรจะคุยกันอย่าง ตรงไปตรงมาย่าเงยหน้ามองแพรในใจสั่น สถานขึ้นมาย่าสังล้นใจถึงเรื่องที่ไม่ ดีแพรพูดต่อช้าๆชัดถ้อยชัดทำหนูยอมกลับมา อยู่ด้วยกันอย่างสั่นหนูจะลืมเรื่องบ้าน ไม่คิดจะขายอะไรอีกแล้วแต่แลกับการที่แม่ ต้องโอนกรรมสิทธิ์บ้านกลับไปให้พี่คม เหมือนเดิมและแม่ต้องไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว กับการตัดสินใจทางการเงินของครอบครัวเรา คมที่นั่งอยู่ข้างๆถึงกับตะลึงแพร่เธอพูด อะไรออกมานะแพร่หันไปยิ้มหยันให้สามีพี่ อยากให้ครอบครัวเราอุ่นๆอยากให้ลูกมี ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ใช่หรอกค่ะหนูไม่ได้บังคับใครแต่ลูกก็ไม่ควรต้องมาอยู่ในสภาพ ที่พ่อแม่แยกกันอยู่ปู่ย่าตายายทะเลาะกัน ทุกวันทางออกที่ดีที่สุดคือความชัดเจนแม่ ก็อยู่ส่วนแม่เราก็อยู่ส่วนเราไม่มีใคร ควบคุมใครอย่าได้ยินทุกถ้อยคำแต่มือที่ รินน้ำชากลับไม่สั่นยาเงยหน้าขึ้นมองลึก เข้าไปในดวงตาของแพรเธอคิดว่าบ้านหลังนี้ เป็นตลาดหรือไงนึกอยากจะเข้าก็เข้านึก อยากจะออกก็ออกเธอพาลูกฉันไปไม่ให้เขาเจอ หน้าย่ามาเป็นอาทิตย์แล้วตอนนี้กลับมาต่อ รองราวกับเป็นเรื่องธุรกิจพยักไหลไม่มีความเกรงกลัวหนูไม่ได้ต่อรองค่ะหนูแค่ เสนอข้อตกลงเพราะหนูรู้กฎหมายเพราะพี่คม เป็นลูกแม่แต่หนูเป็นภรรยาที่ถูกต้องของ พี่คมและเพราะแม่เคยเซ็นโอนให้แล้วหนู สามารถพิสูจน์เจตนาในการให้ได้ถึงแม่จะไป แก้ไขอะไรทีหลังมันก็ไม่ง่ายนักหรอกนะคะ แม่จะฟ้องศาลหนูก็ไม่กลัว อย่านิ่งไปลูกสะใภ้ที่สามารถพูดจาแบบนี้ ต่อหน้าแม่สามีได้มันไม่ใช่เรื่องของความ ก้าวร้าวอีกต่อไปแล้วนี่คือแผนการคือเกม กระดานที่แพรคิดว่าตัวเองกุมความได้ เปรียบเอาไว้คงหน้าสิทธิ์เผือดลุกขึ้นยืน พรวดแพรเธอกลับไปเดี๋ยวนี้เลยกลับไปพี่ ไม่อยากฟังอะไรอีกแล้วแพรยังคงนั่งนิ่ง หล่อนหยิบแฟ้มเอกสารออกจากกระเป๋าถือวาง ลงบนโต๊ะนี่คือร่างข้อตกลงการอยู่ร่วมกัน ข้าแม่ลองอ่านดูถ้าเซ็นซะทุกอย่างก็จะจบ ลงด้วยดีไม่มีใครเสียอะไรทั้งนั้นอย่ามอง กระดาษแผ่นนั้นบนหัวกระดาษพิมพ์ตัวหนาว่า ข้อตกลงและสัญญาประนีประนอมยอมความว่า ด้วยการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยใน ครอบครัวย่าไม่ได้หยิบมันขึ้นมาย่าเพียง แค่มองไปที่คมเด็กหนุ่มยังคงหายใจหอบด้วย ความโกรธจนมือสั่นย่ารู้ว่าหากพูดอะไรผิด ไปตอนนี้ทุกอย่างจะพังทลายแต่หากอย่านิ่ง เงียบก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมความชั่ว ร้ายอย่าสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดช้าๆใน เมื่อเธอคิดวางแผนมาถึงขนาดนี้ฉันก็คงจะ ไม่ออมมือให้อีกต่อไปบ้านหลังนี้เป็นของ ฉันฉันได้ยกเลิกสิทธิ์ในการครอบครองและ โอนกรรมสิทธิ์ไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อนและ ได้แจ้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเธอจะไป ฟ้องศาลก็ได้แต่อย่าลืมว่าฉันยังเก็บหลัก ฐานทางกฎหมายไว้ครบถ้วนทั้งจดหมายของสามี ฉัน คนที่ยอมขายที่ดินของบรรพบุรุษเพื่อมา ซื้อบ้านหลังนี้เธอจะสู้ไหมและเธอแน่ใจ รอว่าเธอมีปัญญาพอแพร่หัวเราะเยาะงั้นก็ คอยดูแล้วกันข้าหนูจะไม่กลับมาเหยียบบ้าน หลังนี้อีกแต่แม่ก็อย่าหาว่าหนูไม่เตือน นะคะถ้าวันหลังต้องไปเจอกันที่ศาลผู้จบ หล่อนก็ลุกขึ้นดึงประตูเดินออกไปโดยไม่ หันกลับมามองบ้านประตูปิดลงเสียงดังปัง ราวกับเสียงปืนนัดสุดท้ายย่าหันไปมองคม เขานั่งทรุดลงบนเก้าอี้ สองมือปิดหน้าพูดเหมือนจะร้องไห้แม่ครับ